พี่น้องจ้านี่จ้า ดูแจ่วปลาร้าใหม่ศรีนะคะแจ่วปลาร้าจ้าแจ่วปลาร้ากินกับนี่เลย นึ่งปลานึ่งผักค่ะนึ่งปลาจ้าพี่น้องจ้านึ่งปลาจ้า แล้วก็นึ่งผักนะคะนึ่งผัก <laughs> ถ่ายมันนึ่งให้หมูหรือนึ่งให้คนสรุปนึ่งให้คนเป็นหมูนะคะ <laughs> สรุปนึ่งให้คนเป็นหมูนะคะแล้วก็นี่เลยจ้า ข้าวเหนียวจ้ามาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเด้อ ครัวเมียฝรั่งนะคะมาจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะทำไงถึงจะเห็นเนาะแบตก็จะหมดอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้านี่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  ปลาร้าเป็นตัวเลยนะคะ มาค่ะ ไม่ตักหมดนะ นี่เอาปลาร้าให้ดูค่ะเป็นตัวเลยนะคะ อุ้ย มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับ ตำแจ่วนะคะมี ตำแจ่วนึ่งผัก นึ่งปลาจ้าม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 า เอากำแจ่วก่อนเลยแจ่วปลาร้านะคะ อืม แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าใหม่ศรีนี่สุดยอดนะคะ ปลาค่ะ อืม แบตเตอรี่ก็จะหมดเนาะหมดอีกแล้ว อืม ปลานะคะ อืมดูปลาร้าใหม่สิ ดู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  อืม ผักค่ะ นึ่งผักนะคะ ผักที่เป็นมันสีไปเก็บมาจ้ะ อืม อ่ะน่าจะยาวเนาะคลิปอ่ะ อืม ทำเป็นหลายๆคลิปเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ปลาค่ะพี่น้องค่ะ ปลาคือมันมาก อืม แต่ว่าก้างเนาะ กินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อืม คุยแจวคุยแจว คือ ผักนึ่ง แซ่บมากนะคะเดี๋ยวใหม่ศรีไปเก็บอีกค่ะแซ่บมากๆแซ่บจริงๆไม่แซ่บธรรมดาอืมดู คำใหญ่ๆเลยนะ อืม อืม อยากฉีกอยู่ได้ปลาแดกนี่ มาค่ะเวลาไปไว้ไป อืม ขออนุญาตใช้มือนะคะ คุณพี่ เอ ไอ จ๋าขออนุญาตใช้มือนะคะ คนอีสานบ้านเราเนาะ ปลานึ่งแบบเนื้อแซ่บมากอร่อยมากนะคะ อืม ไม่รู้ชื่อปลาอะไรแหละ ฉีกปลาแดงหน่อยน้อยหนึ่ง อืม อืม ฉีกปลาร้าจ้ะ นี่ เอาตอนใหญ่ๆเลยไหม อืมตอนใหญ่ๆเลยเนาะ อืม อืมเวลาไปไวมากนะคะ นี่นึ่งผักค่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืม ขอโทษนะคะเป็นก้างปลา เวลาก็ไวไวเนาะ อืม อืม กินคำใหญ่ๆไม่ใช่อะไรเด้ รีบตามเวลา อืมเอาเนื้อปลาอีกคำหนึ่งไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย